It's the motherfucking Eagle Double G.
ครับ
My name Mark.
คุณมาร์ค Nice to meet you.
สวัสดีครับ In Pattaya,
Yep.
can I buy fixed gear parts for fixed gear bike?
Before we have a lot, but now have nobody.
Interested, yeah?
Yes, sir.
Okay.
Have in Bangkok a lot.
And in Bangkok,
Yes, sir.
I have in the UK, I have Sugino 75, one crankset, and other ones I have Andel.
Wow.
I don't know if you know Andel or not.
Uh-huh, I see.
They're cheaper, Andel cheaper, but still good crank. Okay, Racket, I go gym.
Okay.
Nice to talk to you. I'll see you again, I hope one day.
Yes, sir. Take care. Have a good day. สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว fixed gear หรือว่า road bike หรือจักรยานอะไรก็ได้ครับ ที่ปั่นอยู่ที่เนี่ยครับ จอมเทียนหาดจอมเทียน ตอนนี้สภาวะของโรคระบาดยาวนานก็เบาบางลงแล้ว การใช้ชีวิตก็เบาลง หมายถึงว่าเรื่องการป้องกันดูแล แต่ก็ยังคงต้องทำอยู่นะครับ เพราะว่ายังมีคนเป็นแล้วก็ยังมี คนติดเชื้อเป็นจำนวนมาก นะครับ <coughs> คือผมก็ยังคงเป็นหนึ่งคนที่ปั่นจักรยานฟิกเกียร์อยู่ แต่ก็ยังมีพี่น้องบางท่านก็ยังปั่นอยู่เหมือนกันก็ยังเจอกันอยู่ ทางเส้นจอมเทียนหาดจอมเทียน แล้วก็ในพัทยา ผมมาปั่นจากบ้านอำเภอมาที่เนี่ย ผมอาศัยอยู่ที่บ้านอำเภอนะครับ หมู่บ้านเล็กๆ ใช้เวลาประมาณ จริงๆถ้าปั่นเร็วๆไม่ติดโม้ กับ ชาวบ้านกับพวกเพื่อนๆนักปั่นนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ยครับ ไปกลับประมาณ23กิโล แล้วก็ วันนี้ผมปั่นคันนี้มาครับNJS Juno เมื่อกี้เจอฝรั่งท่านหนึ่งชื่อคุณมาร์ค คุยผมก็คุยไปเรื่อยเปื่อยครับหมายถึงว่าคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะไม่ได้เก่งภาษา บางคำก็ได้บางคำก็มั่วไป ครับแล้วก็ คือการผมจะบอกว่าการที่เราปั่นจักรยานคนเดียวอ่ะ เดินทางไปมันอันตรายเหมือนกันสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพกไปเลยนะครับก็คือ1บัตรประชาชน2โทรศัพท์มือถือ หรือว่า แล้วก็ต้องมีบัตรประกันไปด้วยกรณีที่เกิดเหตุอะไรฉุกเฉินหรือว่าอุบัติเหตุจะได้ ไปส่งโรงพยาบาลที่ดีได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ผมก็ไม่ได้ปั่นมานานพอสมควรเนื่องจากงานมันยุ่ง ด้วยเพราะว่าผมออกปั่นประมาณสักผมตื่นประมาณตี 5ตี 4โดยประมาณ ตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำกับข้าวมื้อเช้าของผม ของที่บ้านนะครับของลูก แล้วก็ของภรรยาก็ทานด้วย แล้วก็ออกมาปั่นจักรยานเสร็จปุ๊บปั่นเสร็จ กลับบ้านอาบน้ำ แล้วก็ออกไปทำงานต่อ คือจะปั่นช่วงเช้าเนี่ยครับดีที่สุดเพราะว่าการจราจรมันไม่คับคั่ง ไม่ติดขัดไม่อันตรายเท่าตอนเย็นตอนเช้าน่าจะดีกว่า นะครับแต่ก็ยังไงก็ต้องปั่นด้วยความระมัดระวัง อยู่ดียิ่งเอาจักรยานฟิกเกียร์มา ด้วยแล้วเนี่ยมันก็ต้องยิ่งใช้ความระวังมากกว่าเดิมอีกเท่าตัว ด้วยแล้วก็เลยผม ก็ปั่นมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับที่เขาฮิตๆกัน แล้วก็ยังคงปั่นอยู่ก็ยังคงฮิตอยู่ อยากให้มีเพื่อนมาปั่นด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนคือตอนนี้ทุกคนอาจจะยุ่งครับเข้าใจ แต่ก็ลองหาเวลามาดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลตัวเองจากการออกกำลังกายด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ได้ครับแล้วก็หรือว่าจะเจอกันที่นี่ก็ได้ครับเส้นจอมเทียนเนี่ยช่วงเช้าเนี่ย6 โมงตี 5เจอผมแน่นอนนะครับ วัน ก็น่าจะเป็นเกือบทุกๆวันแหละครับ มาก็เจอกันได้แน่นอนแล้วฮะแล้วก็ทักทายกันนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ